ด้วยกล่องแว็กดำอันนี้นะคะ แค่ เก้าสิบเก้า บาทนะคะสะพรึงถึงความเขาเรียกว่าอะไรอะของถูกแล้วแบบดีมากๆเลยนะคะจะบอกว่าตัวเนี้ยฮิตสำหรับ พวกสาวประเภทสองหรือว่าเป็นผู้หญิงก็แล้วแต่หรือว่าจะเป็นพวกพี่ๆเกย์อะไรเงี้ยคือนกนับถือมากนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ดูแลอะไรตัวเองแบบดีมากๆช่วงหลังเนี่ยใครชมว่านกแบบสวยเหมือนกระเทยนกภูมิใจมากเลยนะรู้ไหมเพราะว่าเนื่องจากว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า สาวประเภทสองเนี่ยกระเทยเนี่ยสวยกว่าผู้หญิงนะจ๊ะบอกเลยดูปอยตรีชฎาสิเห็นไหมยกให้เป็นไอดอลเลยเรื่องของความสวยนกไม่เคยแบบเอ่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะเรียกว่าน้อยอกน้อยใจนะที่คนจะมาบอกว่าเราเหมือนสาวประเภทสองเหมือนกระเทยอะไรเงี้ยโอ๊ยชอบจะซ้ำไปก็เหมือนกันนะคะเหมือนอันนี้นะเพราะว่าตัวแว็กเนี่ยเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะสำหรับผู้หญิงเราอยากสวยเป๊ะเราก็ต้องใช้เพราะว่าขนเนี่ยจริงๆแล้วเวลาเราไป แว็กที่ร้านใช่ไหมคะมันก็จะราคาแบบสามร้อยห้าร้อยอัพอะไรอย่างงี้แต่อันนี้กล่องเดียวนะเก้าสิบเก้าบาทแล้วแผ่นหนึ่งดูสังเกตจากแผ่นนี้นะคะลอกหลายครั้งแล้วนะความเหนียวก็ยังคงอยู่แล้วก็ลอกแล้วลอกอีกได้โดยที่แบบอ่ามันก็ยังยังคงติดอยู่นะอันนี้ลองสังเกตดูนะคะว่าขาที่แว็กกับขาที่ไม่แว็กเห็นไหมว่ามันจะขาวขึ้นด้วยเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวแว็กเราเนี่ยผสมกลูตาไทโอนด้วยพอแว็กเสร็จปุ๊บใช่ไหมมันก็จะรู้สึกถึงความแตกต่างก็คือว่ามันจะขาวขึ้นประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ระดับแล้วก็ขนเนี่ยถอนรากถอนโคนเลยทีเดียวสำหรับคนที่ต้องการ เขาเรียกว่าไม่มีเวลาแต่ว่าอยากจะทำเองที่บ้านนะแล้วก็ไม่ต้องเปลืองค่าเลเซอร์ด้วยเพราะว่าเลเซอร์ทีก็สองสามพันใช่ไหมคอร์สนึงก็เป็นหมื่นทำเป็นหมื่นถึงจะแบบเห็นผลอะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวแว็กเนี่ยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนกก็เลยเอารีวิวตัวเนี้ยเด็ดๆมาฝากเพื่อนๆกันหวังว่าจะชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะชอบก็